นิทานธรรมะเรื่องเงาของกรรม ณ หมู่บ้านเล็กๆในชนบท มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อชาติ เขามีนิสัยใจร้อน มักใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา โดยไม่คิดถึงผลลัพธ์ พ่อของเขาชื่อลุงเทียม เป็นชาวนาผู้ขยันขันแข็ง แม้จะรักและหวังดีต่อลูกชาย แต่กลับถูกชาติมองว่าเป็นคนหัวเก่าและขัดขวางความก้าวหน้าของตน วันหนึ่ง ทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง เรื่องที่ชาติจะเอาที่ดินไปลงทุน ในธุรกิจที่ชาติฝันอยากทำ ลุงเทียมคัดค้านอย่างหนัก เพราะที่ดินเป็นมรดกจากบรรพบุรุษ และเป็นแหล่งทำมาหากินของครอบครัว ถ้าพ่อไม่ยอมขาย ผมก็จะไปหาชีวิตใหม่โดยไม่มีพ่อ ชาติคำรามเสียงดัง ลุงเทียมพูดอย่างใจเย็นว่า ชาติ พ่อหวังดีกับเอ็ง ที่ดินผืนนี้เป็นชีวิตของพวกเรา ด้วยความโกรธจนขาดสติ ชาติพุ่งเข้าต่อยพ่อ ลุงเทียมล้มลง เลือดไหลออกจากปาก พร้อมเสียงครางเบาๆ ชาติมองภาพนั้นเพียงครู่เดียว ก่อนจะเดินออกจากบ้านไป โดยไม่เหลียวกลับมามอง หลังจากออกจากบ้าน ชาติย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่ ใช้ชีวิตอย่างเสรี โดยไม่สนใจครอบครัว แต่ดูเหมือนชีวิตจะไม่ได้ดีอย่างที่เขาหวัง ธุรกิจที่เขาลงทุนกลับล้มเหลว เงินที่หาได้มานั้นก็รั่วไหลไปกับความฟุ่มเฟือยและเพื่อนที่ไม่จริงใจ ไม่นานเขาก็ถูกโกงจนหมดตัว ชาติพยายามขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แต่ไม่มีใครยื่นมือมาช่วย ชีวิตของเขาตกต่ำลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง เขาต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน ในทุกค่ำคืน ชาติมักจะฝันเห็นพ่อของเขา ใบหน้าเปื้อนเลือดและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงของพ่อพูดในฝันซ้ำๆว่า ชาติ ลูกทำร้ายพ่อ ลูกทำให้พ่อเจ็บ ลูกต้องรับผลกรรมนี้ ฝันร้ายทำให้ชาติไม่สามารถนอนหลับได้เต็มตื่น และสุขภาพเขาก็ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ เขาป่วยด้วยโรคกระเพาะเรื้อรังและร่างกายอ่อนแอ หลายปีต่อมา ชาติกลับบ้านหลังจากได้ข่าวว่าพ่อเสียชีวิต เขาพบว่าตัวเองถูกชาวบ้านในหมู่บ้านรังเกียจ เพราะทุกคนรู้ถึงสิ่งที่เขาทำเอาไว้กับพ่อ ไม่มีใครยอมพูดคุยกับเขา หรือให้ความช่วยเหลือ ชาติต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความเงียบและความรู้สึกผิดหลอกหลอนเขาทุกวัน สุขภาพของเขาย่ำแย่ลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็ป่วยหนัก วาระสุดท้าย ชาติรู้สึกเหมือนพ่อมายืนอยู่ตรงหน้า น้ำตาไหลออกมาอย่างสุดกลั้น พ่อครับ ผมขอโทษ ผมมันเลว ผมผิดเอง ชาติสิ้นลมด้วยความทุกข์ทรมาน ทิ้งไว้เพียงบทเรียนที่ผู้คนในหมู่บ้านกล่าวถึง กรรมใดที่ทำกับพ่อแม่ ย่อมส่งผลหนักหนาในชีวิต จะไม่มีความสุขใดเหลืออยู่เลย หากคนคนนั้นลืมคำว่ากตัญญู เรื่องราวของชาติกลายเป็นอุทาหรณ์ให้คนในหมู่บ้านเห็นถึงผลกรรมของการทำกรรมกับผู้มีพระคุณ ความโกรธชั่ววูบอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีวันแก้ไขได้